สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาเก็บฟาง เอาไปให้งัว เพราะว่า มันไม่มีหญ้าให้แล้ว ต้องเก็บเอาไปไว้ให้เขาเนาะ พอเขาออกไปเล็มหญ้าข้างนอก หน่อยๆเราก็ค่อยเอามาให้เขากินฟางอันนี้เก็บไว้ก่อน เอาไปเข็นเก็บไว้เก็บไว้เนาะ วันนี้เราก็ได้ผู้ช่วยด้วยหนึ่ง ผู้ช่วยหนึ่ง เหลือแต่ผู้ใหญ่แหละยังไม่มา ได้แต่ผู้ช่วย เอาสักวันละรถใสก็พอเนาะ วันละหนึ่งรถใส เพราะว่าเขาไม่มีหญ้าแล้ว ตอนนี้ไม่มีหญ้าท้องนาให้กินแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนาะ เอามันจนหมดนี่แหละ ดูสิจะได้สัก เอ่อ กี่รถวันหนึ่งก็จะได้รถเดียวแล้วเพราะว่า มาค่ำเนาะกลางวันไม่ไหวแดดร้อน เก็บฟางไปให้งูอ่ะ บางคนก็จะสงสัยว่าอ้าวทำไมป้ายาไม่อัดเป็นก้อน อัดก็ต้องเสียค่าจ้างเขาอัดอีกเนาะถึงจะเป็นฟางเราก็ต้องจ้างเขาอัดไหม ใช่ไหม ทุกคน เราก็เก็บไปอย่างนี้แหละเก็บไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็ได้เยอะเองอะแหละ อ้าว ทำไมเต็มรถเร็วจัง <laughs> ฮะ ทำไมมันเต็มรถเร็วจัง ต้องขึ้นเหยียบไหมโอ๊ต ขึ้นเหยียบไหม แล้วยายลองขึ้นเหยียบดูก่อน <laughs> เราต้องเหยียบด้วยไหมมันคือฟูเต็มองลงอยู่ฮะ ฟองพี่บ้าอย่างคือฟู ฟูเห็ดองลงองลงอยู่ไหม อย่าพึ่งไหม อือ รถไซก็หน่อยโพด ไปทางไหนต่อละบัดนี้ นี่เหรอ ตรงนี้ขี้มันไหม อืม ถ้ารถใหญ่กว่านี้จังหน่อยนี่ก็ว่าละ สองเที่ยวนี่ก็พอแล้วได้นี่เนาะ อันนี้ก็สิบ่ ทุกมือมือละเที่ยวนี่บ่ อาศัยช่วง ช่วงว่างเนาะ เออมาตามมา ไปทางไหนต่อเราอด อยู่ตรงนั้นแหละรอตรงนั้นแหละเข็นตามไม่ได้หรอกเพราะว่าฟางมันอยู่นะ รอรอ เราก็จะตักเอา ทุกวันทุกวัน วันละนิดละหน่อยเนาะ พอเวลาเอาออกเขาไปเล็มหญ้าข้างนอกแล้วเขาจะได้มีเฟืองกินต่อ ตอนเช้า จับดีๆ สงสัยจะต้องให้ หลานนี่มั้งเป็นคนกวด <laughs> เนาะ นี่ได้อยู่ เดี๋ยวป้ายาจะกวดเอาไว้เด้อพอเต็มรถแล้วก็กวาดเอาไว้ พอแล้วไหมอด เนาะ เดี๋ยวเข็นเข็นไปมันจะหกนะเนี่ย ฮะ คุณรีบไปเหรอ ไปเข็นไปทางนู้นซะนะ ไหน อยู่นี่ มันเบาใช่ไหม อันนี้รอยรอยมันเหยียบนะมันจะกินไหมนะ กินใช่ไหม กินก็กิน เอาให้พูนเลยเขาบอก ผู้กำกับบอกว่าเอาให้พูนเลย ผู้กำกับบอกว่าเอาให้พูนเลยเอาให้พูนเลย ให้พูนตกโกเลย อืม ไม่ได้เห็ดดอก เดี๋ยวถึงเวลาใส่ใส่เองนะจ๊ะ อืม อ้าว อืม มีเชือกรัดอยู่ ร้านบอกมีเชือกรัดอยู่ เต็มที่ไปเลย อืม ฮึบ อืม อะ แล้วบอกว่าพอแล้วมั้งวะท่าน เปลี่ยนกันแล้วบัดนี้ทุกคน ยายเมื่อยเราก็ให้หลานติโกย พอแล้ว ยายเมื่อยแล้วพอ ให้หลานโกยเอาเยอะๆมาบัดที่นี่เจ้าของไม่ได้โกยบอกเอาเอาเยอะๆบัดเวลาตัวโกยพอละมั้งพอละมั้ง ไม่ได้โกยเนาะ เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆเราจะไปได้ไหม อืม เอาลนลนลน อาบน้ำยังเนี่ย ยังไม่เป็นไร ลุยได้ เอากดรวมๆเดี๋ยวยายลากไป เออ ตากล้องยืนถ่าย ได้แล้วทุกคนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าค่ำแล้วเอาวันละเที่ยวเอาเวลาเราว่างเนาะ ก็อันนี้ก็ได้รถหนึ่งแล้วรอเดี๋ยวภรรยาลองทำท่าเข็นเด้อ ไอ้ยาไปได้อยู่จ้าทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ปยาฝากไว้แค่นี้นะจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณจ้าทุกคนบ๊ายบายนะจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด้วยจ้าไปละ โอ้ยไม่ต้องรอให้ช่วยเลย โธ่แข็งแรงไปได้โอ้ย โอ้ยหกหกหกหมด เอาหกไม่หกก็เจ็ดแล้วบัดนี้